เออแอะเนี่ยยกอะไรอ่ะ
เปรี้ยวปากไม่ใช่อะไร แม่เป็นอะไรเนี่ยวันนี้ น้อย เหมือนกัน เนี่ยมะขามเปรี้ยวจี๊ดยังเอาไปดองเพิ่มนะเขาให้แล้วดองยังเขาให้แล้วไปดองยัง โอเค อร่อยไหมดองแล้วอร่อยเปล่าแค่นี้ เอามาแบ่ง
ไปดูหน่อยครับ ไปดูหน่อยครับ เห็นไม่โดนด้วย
ไปสิมึงอยากไม่ได้จับ
เมื่อกี้ของให้เรียกอะไรเฮียไป
ยังไม่ทราบเลยค่ะ
โอ้ยน่ารักจัง ข้าวหลามอีกแล้ว เป็นข้าวหลามข้าวหลาม ข้าวหลาม วังข้าวหลาม เออเพื่อนมาได้ไหน มันไกลอ่ะ
กูก็แบบอะไรวะกูก็แบบแก้วหู
ให้อะไร ตัดเลยไหมเนี่ย
ฉันก็ ฉันก็พกมาฉัน
ขาวเนาะ ขาวเนาะ แต่ก่อนอยู่ใกล้ไม่ได้เลยสัตว์ ไม่มีอะไรนะ
ไม่
ใช่แล้วก็น่าจะเดินย้อน
ก็แบบวางวิดีโอยาวเลย
เหมือนวันนั้นที่ว่าขอจับหน่อย ชีวิตจักรวาลบอลอตอเซสวิตกาวเซเว่นโอทูเลยแหละ
อันนี้รักเนาะ
ยังน้อยจังเลย ยังน้อยจังเลย บายบาย